100เรียงเมืองโบราณย่านสยามชายหนุ่มรูปงาม ที่มีรอยยิ้มสดใส ราวแสงแดดอ่อนๆเดินทางมาถึงน้ำตกสำโรงเกียรติสายน้ำสีขาวเย็นฉ่ำไหลรินจากโขดหินลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่างเขาไม่ลังเลที่จะผลัดผ้าลงแช่ตัวในน้ำใสบริสุทธิ์เสียงน้ำกระทบหินดังก้องคล้ายดนตรีธรรมชาติเย็นจนผิวสัมผัสรับรู้ได้ถึงพลังชีวิตจากป่าใหญ่เขาดำผุดดำว่ายปล่อยให้ความเหนื่อยล้าจากเมืองถูกชะล้างออกไปจนหมดสิ้น เมื่อขึ้นจากน้ำกายของเขาสดชื่นราวกับได้เกิดใหม่ แต่ภายในใจกลับรู้สึกถึงความโหยหาบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าความเย็นกายเขานึกถึงปลายทางอีกแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลร่องรอยแห่งศรัทธาที่รอคอยการเยี่ยมเยือนใช้เวลาเพียงไม่นานสายตาก็ปะทะกับโครงสร้างเก่าแก่ของปราสาทขุนหาญหรือปราสาทตำหนักที่ชาวบ้านนับถือปราสาทศิลาแลงสีสนิมถูกโอบล้อมด้วยสนามหญ้าที่เงียบสงบ เมื่อลืมตาขึ้นเขารู้สึกว่าตนเองได้รับการเติมเต็มอย่างสมบูรณ์ กายสดชื่นด้วยน้ำตกและใจอิ่มเอม ด้วยศรัทธาจากปราสาท การเดินทางสั้นๆเพียงวันเดียวได้มอบความคุณค่าอันยิ่งใหญ่ ให้กับชีวิตของเขา แล้วพบกันใหม่ว่าคราวหน้า100เรียงเมืองโบราณย่านสยาม จะไปที่ไหนสำหรับวันนี้ลาทุกท่านที่ปราสาทตำหนักไทรนะครับสวัสดีครับ